สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2ทนายความกองทัพธรรม ทนายอนันตชัยชัยเดชโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าการอ้างว่าเชื่อมจิตมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ หากไม่จริงแล้วยังนำเรื่องไม่จริงออกเผยแพร่สู่สาธารณะผมจะจัดให้เข็ด ทั้งผู้นำเข้าข้อมูลและแอดมินผู้เผยแพร่ เพราะการกระทำดังกล่าวอาจเข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มาตรา 14 ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนอันไม่ใช่การกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือโครงสร้างอันพื้นฐานอันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามวงเล็บ 1 2 3 หรือ 4 ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งมิได้กระทำต่อประชาชนแต่เป็นการกระทำต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งผู้กระทำผู้เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ดังกล่าวต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและให้เป็นความผิดอันยอมความได้ อยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากมีเรื่องเดี๋ยวจัดให้คอยติดตามศุกร์ที่ 16 เมษายน 2567 ทนายอนันตชัยชัยเดชประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรม ก่อนหน้านี้ หลังจากนางพวงเพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งการให้สำนักพุทธศาสนาและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบน้องไนซ์เชื่อมจิต เนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาเป็นจำนวนมากโดยต้องตรวจสอบกับผู้ปกครองว่ามีการป้อนข้อมูลที่ผิดให้กับลูกหรือไม่ ต่อมานายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสั่งการให้พุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานร่วมกัน จากเหตุการณ์ดังกล่าวสำนักพุทธได้เข้าไปดำเนินการในเรื่องของพระสงฆ์ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง2ครั้งโดยครั้งแรก มีภาพพระสงฆ์ปรากฏในโรงแรมที่มีการเชื่อมจิตส่วนพระสงฆ์อีกรูปที่ปรากฏในคลิปไปกราบน้อง ล่าสุดเพจนิรมิตเทวาจุติโพสต์แจ้งว่าเนื่องจากมีกระแสข่าวออกมาว่าสำนักพุทธจะเดินทางมาที่สุราษฎร์ธานีขอแจ้งว่าช่วงระหว่าง 24-27 เมษายน 2567 อยู่นอกสถานที่ใกล้กรุงเทพมหานครหากสำนักพุทธประสงค์จะพูดคุยสามารถประสานติดต่อมาได้เพื่อจะได้พูดคุยข้อเท็จจริงซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ที่ทางเราเรียนชี้แจงอยู่แล้วจากน้องไนซ์นิรมิต นางพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกถึงกรณีมีประชาชนเรียกร้องให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าตรวจสอบน้องไนซ์เชื่อมจิตอายุ 8 ขวบอ้างตัวเป็นบุตรพระพุทธเจ้าสอนธรรมะด้วยการเชื่อมจิตที่ไม่มีอยู่ในคำสอนว่าได้สั่งการนายอินทพรจันเอี่ยมผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่บ้านพักของครอบครัวเด็กอายุ 8 ขวบพร้อมกับนายกันณทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือกันจอมพลัง เข้าตรวจสอบโดยด่วนว่าการกระทำของเด็กอายุ 8 ขวบเป็นอย่างไรและมีความเหมาะสมหรือไม่ นางพวงเพชรบอกว่าได้สั่งการให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงไปตรวจสอบโดยด่วนเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากทั้งนี้จะต้องตรวจสอบกับผู้ปกครองด้วยว่ามีการป้อนข้อมูลที่ผิดให้กับลูกหรือไม่เพราะลำพังเด็กมีอายุน้อยน่าจะยังไม่มีการนึกคิดไตร่ตรองอะไรได้มากรวมถึงตรวจสอบว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเพื่อหวังหาผลประโยชน์จากน้องไนซ์หรือไม่ ส่วนตัวมองว่าการจะนำเรื่องพระพุทธเจ้ามาอ้างอิงเช่นนี้ไม่ตรงกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า อีกทั้งยังทำให้ประชาชนหลงเชื่อ จึงให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติลงพื้นที่ไปตรวจสอบและหากมีประเด็นใดที่เข้าข่ายหลอกลวงจะดำเนินการตามกฎหมายหรือมีพระภิกษุสามเณรรูปใดเข้าไปเกี่ยวข้องให้ดำเนินการทันทีโดยไม่มีการละเว้นขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณก่อนรับฟังคำสอนดังกล่าว